แล้วก็คือ
สวัสดีครับผมตอนนี้ครับผมเนาะผมก็อยู่วัดปูเกตสอง
ย่อ ย่อลงมาอีกเลยเหลือเจ็ดแปดเก้าก็ยังติดอีกเด้
บนมันเกิดบนมัน
ครับผมผ้าพอสักมา
เออ
ก็จะมาสี่แล้วแล้วห้า
หาปูครับผม
นั่นละ
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะ
ห้าแปด
อืม
เพราะว่า
แปด
ถ้าสุด
มันจะยาว
ห้า
เต็มมันนะ
เกินไปครับผม แฟนคลับอาจจะเบื่อครับผม
ห้าเก้า
ก็เลยจะมาเฮ็ดเป็นคลิปสองครับผมอี
เก้าห้าแล้วแล้ว
พี สองครับผมเนาะ
นี่แล้วบนผมก็ได้ทั้งสี่บน
อี พี สองของปูเกตสองกับ พอสักครับผม
บนก็ได้ทั้งสี่
ตาบักบนนี่บักหกส้นกันหลายเด้ นี่บักหกส้น
เฮ้
หกส้นบน
ผมบ่เฮ็ดดอกว่าบนมัน ผมมาเฮ็ดอันสูตรหนึ่งยี่สิบหกงวดเพชรเลยรับสิบ
แล้วบนบนล่างนี่ บนล่างนี่สามสี่ห้านี่จะมีอยู่ตัวหนึ่งบ่บนกับล่างสามสี่ห้านี่เงาคือกันส่วนนี้เงา
หนึ่ง แหน่นั่น
สามสี่ห้านี่
นั่นนั่นมันก็
เออ ติดดิบ่ติดบนกับติดล่างนะเออสามสี่ห้านี่ติดเออมีสามนี่
มีสี่ มีสี่มีห้า มีสี่มีห้า
เดี๋ยวอย่างที่ได้มีตัวหนึ่งนะสามสี่ห้านี่ติดคือกัน
อืมครับผม
มีสี่มีห้าแล้ว
ยังในปูงวดก้อนหมดเลยเนี่ย สามหกแปด
ใส่ งวดจะมาวะ
แมันบ่
<laughs> งวดจะมาก็ข่าวๆเบิ่งนะ
อ๋อ
นี่นี่เฮ้บางงวดก่อนน่ะ มันมีศูนย์กับเก้ามาใส่หัวกับเจ็ดเป็นล้างนี่
โอ้ย
นี่เลยตัดเก้าออกก็เหลือ
อ่าน่ะ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหันมาจับหลักซื่ออืมนี่
พ่อซัก
โอ้
อันนี้อันนี้เลขบนน่ะตัดออกมาแล้วนี่บนเก้ากับศูนย์ใส่หากับหกได้ซ้ำนี้เป็นเลขบนนี่บนเห็นปะ
ย น่ะ
ออกหาออกหาศูนย์หาป่ะเนี่ย
นี่ฮะละคือตัดเก้าออกก็มีซ้ำนี้ดิ
อาญาเลยเนาะ เป
ก็ประกอบไปินั่น
ด คือมาบ่
นี่เด้นี่ประกอบประกอบเต็มสุดเห็นปะเนี่ย
คือมาบ่
ประกอบประกอบว่าอันหาหลักซื่อๆนี่บ่ได้หาหลักสิบหลักหน่วย้ห้าศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าหกเก้านี่แม่นเขาประกอบไปตาม
เต้โอ ย กลับเอาเต้ เนาะ แม่นแม่นคือ
ล็อก
อืม
บ่
ว่าเขาเขาหาบนหาลาง
คือมาคือมาบ่เถิก
เออจับจับคู่บนคู่ล่างอะนะ
คือมาบ่เถิกอาจารย์ประกาศใส่หัวกระจายข่าวแน่นอนเนาะ <laughs> สิลอยมาเยอะเตียอยู่ อันประกาศเล่าว่า
นี่ครับจับเบิ้งไว้นะ
อันเก้า ศูนย์ห้านะ
งวดนี้เพิ่นก็เอาที่จับไปเด้อปูขึ้นมาจับนี่เด้อปูหางกันแปดศูนย์กับหนึ่งไปใส่เจ็ดกับแปดเพิ่นน่ะ
เออ
แม่นตัดเพิ่นตัดเจ็ดศูนย์ออก พร้อมออกไปแล้ว
ก็ตัว
ตัดแต่บ่บ่เพิ่นผู้อื่นที่ตัด
ถ้า ถ้า พญา
เพิ่นตัดเอง
พญาศักดิ์
เพิ่นให้มา
ถ้า
เพิ่นให้ลงคลิปไปให้เขาไปนั่นน่ะ
หนึ่ง
เจ็ด
บน
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
โอล่าง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
แล้วก็แปดหนึ่งแปดศูนย์
เพิ่นให้หนูสามคู่
สี่คู่ ตัดเจ็ดศูนย์ออก
บ่
แมนสูตรนี่ละสูตรของปูนี่ละ
นาแต่ว่านา
บ่ลงเลย
แมน
นาจะมาได้ล่างนั่นคือหาหนึ่งหกหนึ่งนี่นี่ เพราะว่าตัวนี้มันใช้กันได้นี่หกหนึ่งนี่หกหนึ่งหาหนึ่งนี่
ก็เพิ่นเน้นให้หนูอั่น
นี่ได้เด้เนี่ย
แปดศูนย์เด้แปดศูนย์กับแปดหนึ่งเด้
อืม
แปดศูนย์แปดหนึ่งมันก็สูตรเดียวมันก็สูตร
เออที่เพิ่นเน้นนะ
แมนสูตรของปูปูปูเอาไปให้
แต่อันนี้คือมันเต็มสูตรนี่บ่บ่หลุดนี่นี่ ถ้าบักหนึ่งนั่นมามันได้แค่หนึ่งหาหนึ่งหกหรือหกหนึ่งหาหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดเออตัวกันดิแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่ มันจะมีแค่นี้นี่สามคู่นี่ไปครับนี่เล่นได้ได้
นี่ถ้าเบิ่งอันนี้อาจารย์มันสิ
ฮะมันก็จะได้เออมันจะได้
อาจารย์อันหูจักมันสิมาบ่แต่มันมามันบ่ผิดจักเที่ยที่ผมแต่เหงายืดเลย
แม่นบ่พอสัก
บ่ผิดเล่นได้นี่
รักด้วยพอสักนั่น
หน่วย
นี่
หน่วยหน่วย
รักหน่วย
นี่นี่เขาก็เอาศูนย์กับหนึ่งนี่คือเอาตัวนี้มาใส่แล้วนี่คือหา
จังหวะ น่านโอ้
หาหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งนี่เออ
เข้าเบิดแล้วหาหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่ง
นี่แหละคืออันนี้เลข เลขบ่ได้อันหาหลักสิบหลักหน่วยเด้จับประกอบคู่
พันแปด
อืม
คือให้กลับเอา
แปด
ครับผม
นี่ถ้าเขาซื้อรถที่เขากลับแล้ว
หนึ่ง
<laughs> เออ
บ่ซักคือบ่ซักหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งแปดเนี่ยเอามันนี่
คือ
นี่บ่คือก็ต้องคือเด้อ
คือ
ห้ามตัดทิมพร้อม
ต่อมาคือ คือหากับหกนี้
<laughs>
ทางทางรามก็มีมาหันมันเดินทางนี้ นี่พยาศักดิ์นะ นี่มันมันเปลี่ยนทางเดินไหมเนี่ยบักเก็ตมันชนกันเห็นปะกินมาลางนี่ตัวนี้มาลางเนี่ย สูเทียมันสีมาสูนี้มันสิมาแต่บนบักเก้านี่เออบักเก้าเก้าเจ็ดนี่ตัวนี้มาบน
อืม
มาหันมันอวยทางตาบ่เคยหลุดจักเทียสูนี้ก็เลยนี่เห็นปะ มาหัน
อ่า
มันเปลี่ยนทางเดินมาลางเฉยดิบนน่ะสูเทียมันจะเป็นแต่บนมามาลางเนี่ยมันเปลี่ยนถามมันเดินอีกรอบสองนี่คือตัวนี้จุดนี้นี่ มันจะเป็นตัวนี้นี่ เป็นบักหาทันที หากับหกนี่ ขึ้นอันหาหนึ่งหกหนึ่งได้
นี่บ่ซักมีบ่ซักเนี่ยมีสี่ห้าหกปูตัดทิมสี่น่ะมีอยู่
อืมโอ้ที่สี่ห้า
สี่น่ะแม่น
มัน
หกมันก็คือกัน
มันอยู่ไกลโพด
มันอยู่ไกลแม่นตัดทิมสี่น่ะ
มันมัน
มายากพร้อมสี่น่ะเนาะ
มันบ่เด่นบ่เด่นคือหกมันนี่
มันมันเป็นตัวเด่นเพราะว่า
มันตัวเด่นสี่น่ะ
ทางเดินทางเดินมันอยู่ไกล
ขั้นขั้นสี่เอานี้ตัวนี้เพชรเลยนี่มันบ่ผิดจักเทียที่ผมนี่
ตัวใด
นี่แหล้ว
ก็เหลือแปดนี่
เอาเอานี้ก็เรียกแปดนี่แหละเรียกแปดหนึ่งเต็มเต็มเลยอย่าง
แปดทันเด้
ขั้นแปดหนึ่งก็
นี้เรียกก็เออเรียกบอลแปดนี่ก็ได้
ขั้นแปดหนึ่งก็บ่ได้
มันก็เหลือเด้คนซักมันก็เหลืออยู่ห้าหกแปดเด้ตัดสี่ทิมไหม
เออ
แม่นหา
อืมขั้นบ่
เออ
หกแปดนี่
ขั้นสิแปดหนึ่งก็บ่ได้แหม
ก็แปด
บ่ได้ก็
ตัวนี้บ่
ห้า
ดีแล้วเอามา
ผิดบ่ผิด
ตักหน่วยให้เด้
เปลี่ยนเออ
ลักหน่วยก็สร้างขั้น
ก็เขาจับจับหากับหกก็เหลี้ยนี่เด้เหลี้ยหาหนึ่งหกหนึ่งนี่สองตัวนี่
แน่
มันก็เข้าพอดีเออบักแปดรุดทางนี้ก็รุดเออ
ขั้นขั้นขั้นแปดนี่เออขั้นแปดหลุด
เออ
ขั้นแปดบ่มามันมาบ่ได้แปดมาใส่ซุ่มนี่ก็บ่ได้
มันบ่ได้เออ
โอ้แปดมันบ่ขั้นไปใส่หนึ่งก็บ่มาเพราะว่าตัวนี้บ่บ่ผิดจักเทียนนะ
บักบักอันแปดนี่ที่ว่าฟังเด้อแปดอยู่นี่อันมันเดินบนยืนตัวบนไว้ได้อยู่นี่
แม่นผมยันมันไปบนเดียวนี่แปด
เออมัน
เออแปดแล่นขึ้นบนนั่น
บ่ได้ไป มันยืนบนแล้วตัวนี้นี่
นั่น
ถ้าเขาจับอันนั้นไว้ซื้อนี่นี่
อ่าขั้น
ถ้ามัน อ่านอ่านบทอ่านล่างนี่แปดเนี่ยถ้ามันมาทางบนทางล่างมันจังสิเขา
แม่นนี่ขั้นขั้น
ถ้าถ้ามันหลุดมาปุ๊บที่เป็นตัวนี้ทันทีหาหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งหกนี่ละ
อ่า นี่ขั้นแปดนี่มันมันแล่นขึ้นบนมันสูตรนี่มัน
อืม แม่น
มันอันไปล่างแล้วอันตัวนี้มันไปล่างแล้วนี่ มันแปดมามันแปดหนึ่งแปดนั่นมันก็ได้บาดนี่
อันละ
มันขึ้นบน
นอกจากมันไปทั้งบนทั้งล่างมันจังสิได้
งานแต่ว่า มาล่างคันนี่มาใส่
อืม
ซื้อนี้จากนี้มัน บ่ได้ที่ล่างบาดนี่ ขั้นขึ้นบนได้อยู่ ตัวนี้มันดี
พ่อซัก เอาสี่ดีกว่า เนี่ยมึงเจ้าลงมาจริงๆว่า เอาขนมเอาสี่ออกบ่ เหลืออยู่ห้าหกแปดบ่
งาน
มาใส่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามสี่นี่ ก็เหลืออยู่แปดเออหาหนึ่งหาศูนย์หาหนึ่ง
โอ้เพิ่น
ได้ได้
เออเพิ่นเพิ่นตัวนี้เห็นป่ะเนี่ย
เออ นี่ตัวนี้แม่นตัวนี้นะ
แม่นตัวบ่ผิดตัวบ่ผิด
ไว้นี่คู่เดียวนี่
ตัวบ่ผิดนะ
นี่นี่ สามหกคู่เดียว หกสามสามหกนี่
ได้ยุดหกสามนี่มียุดสามนะ
เออหกสามนี่
มีมีอันแล้วนะ
หกหกสามมันนั่นน่ะดิ
หก
หกสาม
ได้
สามห้าสาม
ก็
เออหกสามนี่ตัวเดียวเลยไม่ต้องนั่นเออไม่
ได้
หกสามมันก็นั่นได้หน่วยมันก็ข้างเขานี่
ต้อง อะไรกับหกสามนี่เออนั่นแหละ
เนี่ยหน่วยมีมีมีหน่วยมันนี่เดี๋ยหน่วยมัน
สาม
หกสามนี่ตัวเดียวเลย หกสามนี่
อืม
หกสามก็
ว่าลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
หกสามนะเออ
แต่ผมซื้อหกหนึ่งมันหลายปูหลายในหกลอตเตอรี่ ผมซื้อหกหนึ่งไว้ไหม
แล้วหกหนึ่งกัน
นี่เด้
เดี๋ยวมันก็มีอยู่หั่นเดี๋ยวใน
ผมนี่เด้หก
เออมีมีมันก็ได้
หันหกสาม
หนึ่งนี่เด้ของผม
ซื้อมันได้ซื้อบ่เท่านั้นล่ะมันบ่ได้ขีดเด้น่ะ
หกหนึ่ง
ไปซื้ออีกก็ได้ตัวเขาว่าท่านเศร้าขายเด้
หกสาม บ่ยท่านเศร้าของในของเขาวันที่แปดหนึ่งนี่
<laughs>
หกขั้นหกสามมัน ตัวนี้มันผิดหลายอันเด้บาดนี่
ตัวได้ผิดลายพอจาก
เอ๊ะ
นี่เดี๋ยวมัน
หนึ่งกับหกมันนี่ตัวหนึ่งเนี่ยมันนี่
มันก็ติดยางตัวเด้
เนี่ย หนึ่งอัน
เออ
ตัวนี้
อืม มันมีหกมีหาบ่
ตัวนี้มันบ่ผิด
แปดกับสี่
มันบ่ผิดแปดกับสี่บ่ผิด
แปดกับสี่ก็ลังเทียมก็โดด
บ่ผิดด้วยกัน
โดดโดดไปบนได้บักแปดเนี่ย
บ่ผิดด้วยกัน
แต่ว่า
แปดเดินเดินบนนี่อย่างนี้งวดงวดที่มันบนหลายกลางนะอืม
แปดกับสี่
นอกจากมันสิมาคือศูนย์มันนะศูนย์บนศูนย์ล่างแบบนี้
ว่างหันนี่เนี่ยนี่วิ่งเกียรวิ่งเกียรเม็ดเดียวมาเอามาใส่ศูนย์กับหนึ่งบาทนี่ศูนย์บ่เอาแต่หนึ่ง บ่มักศูนย์ก็ออก ศูนย์ตัวบ่มักเลย
ศูนย์เจ็ดที่พอสัก
ศูนย์เจ็ดเลย
อัญญะเลย
อืม ขนาดหน่อยๆตัวมันได้เกียรเกียรก็เกียรก็หูจักแล้วเกียรหน่วย
ปูมันในบนเปิดบนปูมันในไปบนครับผม
วันที่สิบสาม
สิบสามไปบน
แม่นสิบสามก็สิเขียนหมองว่างๆครับเตรียมโมโกละ
งานบ่
แม่น คือนี่แน่กันได้นี่นี่นี่คือ
อื
เอาคร่าวๆนี่คือสามสามหกแปดอย่างที่ได้มีสองตัวบนสีลงให้นะ
ม
อืมสามหกแปด
เออ แม่นย่างไว้แล้ว
โอ
<laughs> สามหก
้
สามหกแปดที่ปูบน
แปดอยู่นี่
โอ
จ้ะ
แม่น้
ย
สามสีปล่อยบนนี่สามหกแปดตัว สอง <laughs> สองตัวจะเสียวตัวใส่ใส่เท่านั้นละสลับมันอยู่นี่
ระวังหนึ่งกับศูนย์
แม่นคือนี่แน่คือยืนแล้วนี่สามหกแปดนี่มัน
อืม
ที่แน่ๆก็ได้แล้วล่ะนั่นศูนย์หกแปดหนึ่งหกแปด แต่ว่าปูซีเน้นตัวใดแค่นั้นแหละ
มันมันไป
หกแปดดิบนดิ
มันไปยังสี่ แม่น
งามอยู่ได้หกแปด
หรืออาจมาหกหนึ่งก็ได้เด้
แปด
ซีมาย้อนดาก
เอออาจมาหกหนึ่งก็ได้เด้หกหนึ่งเนี่ยอาจขึ้นบนได้เด้นี่
หกแปด
หกหนึ่งนี่ เอออาจหมดหนึ่งบนหนึ่งล่างก็เป็นได้
สามสามแปดจะบ่งามกว่าบ่สามแปดสามแปดจะบ่งามกว่าบ่
คือคือมันแปดบนแปดเนาะ สามแปดกันนี่เด้
ครับผมปู
สามหกแปดทั้งสามสามตัวมันสิมีอยู่สองตัวนะ
สามแปดนี่งามกว่าเด้ผมว่า
อืม
หกแปดมัน
คืออืม
คู่คู่ไม่เหมือนกันไหมคู่คู่มันขี่คู่ที่คืออยู่ยังวันนี้บ่นี่ศูนย์หามันยังมาศูนย์หา
ละ อืมประมาณนี้
นี่สามแปดว่ามาสามแปดบ่ปู <laughs> มันเนี่ยเนาะ
มันก็แล้วแล้วแต่นั่นเออ คือมันมันมันนี่แหละคือนี่เนี่ยคือเขาเสียวอยู่มาสองตัวแล้วนี่เออสามสามหกแปดนี่
ครับผม
คิดว่านะ อืม
ยังมาซักตัวยังมาซักนี่ตัดหมดนี่ ยังแปดสี่มาเสีย
เหล็กเด่นเหล็กเด่นเหล็กเด่น
อ๋อแปด สี่อ๋อ
เออคนปล่อย
แปดสี่
แปดสี่คันมัน ออกแปดสี่มันก็เข้านะ
ถ้าศูนย์
ผมประมาณกันเนี่ยตัวนี้
เต้
ถ้าศูนย์เหลืออาจ
แมน
มาแปดศูนย์ได้ดิ
แปดศูนย์คัน
ผม
อืม
มา
ตัดศูนย์ทิม
แปดศูนย์
มันก็แล่นขึ้น
ผมตัด
ก็
บนแล่น
ผมตัด
บนเนี่ย
ขึ้นบน
เออบนไหม
แล่นบนได้
ผมตัดศูนย์ทิมแล้วลาง
บ่แล้วบนไหม
แล่นบนขึ้นบนได้
บนใดอยู่
ขึ้นขึ้นเน้นบนได้ลางลางเขาไว้กินอย่างไรแล้วลางคือพ่อแล้วมาเคลียร์เนี่ย
อ่า
ครับผม
พ่อแล้วเออมีแค่นี้ เออ
ลางสี่คู
แม่นง่ายๆเออ
ที่ครูก็ยั่งเท่านี้ละผมนี่กลับ
พอซักกับ
แม่นหาละก็กลับเอากลับเอา
กลับยั่งกลับกลับกลับพร้อมเพราะว่าเบิ่งนี่เบิ่ง
พอซักกับสี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่ง
แนมแนมนี่
อืม
หกสี่นะครับเนาะ
บ่แม่นให้เอาไป
อืม
จับเบิ่งดอกนี่
นั่นละ
แนมคันมันบ่เข้าแล้วเศร้าถาม
นั่นละ
เศร้าเบิ่งพร้อม
มันบอกพอซักหลักหน่วยเด้
ลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่างอย่างเดียวครับผม
แต่มัน มันบ่หลุดก็มีโอกาสหลุดได้เนาะอันบ่หลุดจักเที่ยน่ะ
มันมันมีอยู่ตอนมันเปอร์เซ็นต์มันหลายกว่ากันเด้
แมน
ครับ
เออกูจับอัน
ครับซุ่มเดามันแมนอยู่เด้
เดี๋ยวจะสิ
เด้
นี่ครับผม
ได้
ซุ่มเดา
ตีกไว้บ่แต่ก็ตีกหน่วยที่หน่วยไว้อยู่ดิ บนล่าง
หน่วยผิดแล้วบ่เฮ็ดเลย
นี่ครับ
ลักอันนั้น
พอสักสี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหกสี่นะครับเนาะลางของปูศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งหกครับผม
ยี่สิบหกงวดผิด
ทางเดินของอันปานี้เห็นวะนี่มานะ
นี่ครับ
สามโอแปดสามหามันเดินมาจังสิ
ครับผมแมน
เออ
แต่อันนี้ทางเดินของควายนี่มันแปดสามหามันก็ตรงกันเด้ นี่ถ้าเขาสิบอกฮะเขาสิไล่มาเอาหก
อ๋อ
อืม <laughs> แปดสามหก
แปดสามหก
ซิกแซกแมนเพราะว่าบอกหกมันแห้งแห้งกว่าหาเด่นกว่าหาเด้
ครับ
แมนแต่มามามาแบบ
แปดสามหกดิ
แมน
นี่ดิ
ปูซี
แปดสามหก
ปูซีศูนย์เล่ากับเน้นตัวนี้ที่ผมหัวนี่
แมน
เราเราเน้นหกดิ
เงินล่างหก
ล่าง
ล่างอยู่ทางของเขาเด่นบน อืม
<laughs>
อ่ามันจะมาบนทั้งล่างก็ได้อืมคือมาหันศูนย์วะศูนย์ทั้งมักบนทั้งมักล่างนี่มันอ่ะจะจับคู่หมดเลย
แคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม
อันนี้ ศูนย์กับบุกไปบนล่างอันนี้ไม่ใช่อันอันนี้ใช้บนศูนย์น่ะ
อันนี้ของปูเกตสองนะครับผมเนาะ อันนี้ของพอสักครับผม
ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่อันอันนี้กับล่างนี่บันมันได้ทั้งสองหนามันก็เลยอัน
นี่ครับหกตัวนะครับผม
ตามตามประหัดยังงวด
รับประกันเข้าแน่นอนครับผมจับคู่เอกกันเลยครับผมนี่หกตัวนี่
งวดนั้นเล่าของเล่า
อืม
หกตัวบ่
ศูนย์หนึ่งสามแปดห้าหกนี่ครับผม
อืม
เมื่อประหัดของอันผู้ที่ศูนย์หกตัวบ่ให้ตัด ตัดตัวเด่นของเรานี้เลยห้าแปดแปดห้าบ่อยเราเห็นเด่น
อืม
บาดบาดเรามาเห็นพอตู้จ้าคือมาตัดเลขคอยคักแต่ว่าสัน
แมนอยู่ เดี๋ยวหาเจ็ดตัวเดียวหาเจ็ด
ยังตัวเดียว ยังหาเจ็ดเจ็ดหางวด
ออกออกจ้อยดิ
<laughs> ออกจ่อย
ออกหาเจ็ดจ่อยครับผม
อย่างนี้มันเขาต้องขอแล้ว
บาทนี้งวดว่าหันผมเลยมา
อืม
กระซิบเล่าอาจารย์เขาสิปล่อยปล่อยสี่เจ็ดเม็ดเดียวโลดบ่ต้องกลับว่าซั่นดอก
อืม อืม
อ่ะมันมันออกศูนย์เจ็ด
อืม
เจ็ดมาถ่ายเจ็ด
โอ้เก็บมัน
สี่เจ็ด
มันส้นหลายเห็นป่ะนี่ของเขาเนี่ย
ครับผม
เก็บส้นมันบ่หน่อยส้นนี่มา
แม่น
อืมมันก็เป็นเด่นแล้วจุดจุดนี่บ่บ่ใครผ่าได้นี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดหน่วยพร้อม
จุดนี่
นี่ครับผม
ว่าซั่นดอก
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ
เจ็ดหน่วยบอกเล่า
อี พี สองครับผม
เล่าก็จังมา